ปกติอยู่แล้ว
ถ้าเป็นหมานี่ปลาไหลตายเป็น20ตัว แล้วนะ โอ้ยพี่สวยนี่
เอาดีเอาดีเอาดี นี่ขนาดไม่ได้เล่นหมานะ
โอ้มันได้ยากกว่านี้
เอาเรื่องเลย
เอาพี่ชัดดาวมัน
เอาดี
เฮ้ย
เอาดี
อุ้ย
อย่าให้เล่นมานะ
รีเฟกวัยรุ่นว่ะ
อย่าให้เล่นมา
ป้อมกลางแตก
บอกเลยอย่าให้เล่นมา ไม่จำป่วยคงต้องด้วยตรวยตรวยเอาเรื่อง
ตอน อุ้ย
อยากเล่นหมาแม่เล่นหมาไหม
เอาแล้วว่าเอ้ยลุย
ใครเล่นหมาบอกเล่นหมาไหมอยากเล่นหมาไหม
ไม่ได้ ไม่อันนี้ผม
เล่นหมาไหม
ไม่พี่เทน พี่เทน แต่มันทุบเราก่อนว่ะ
โอ้ my god มันล้อป้อมอีกแล้ว
อะไร อะไร ป้อมกู
เออ
เออ
นี่ขนาดยังไม่ได้มานะ
ปลาไหลตายมาทำ
ขนาดยังไม่ได้มานะ ไม่เล่นหมานะนะ ขนาดไม่ได้เล่น เฮ้ยกูตะกายยกโอ้โหจุบดูดโยกเฉย ใจเย็นๆดิพี่สกายออกมาไม่ได้ เอาเรื่องเอาเรื่องจัดนี่ขนาดไม่ได้เล่นม้านะ นี่ขนาดไม่ได้เล่นม้านะ ถ้าเล่นม้าจะขนาดไหนเนี่ย
เธอร้อนแรงก็ไปเยอะ
นี่ขนาดไม่เล่นม้านะ
ไม่เห็นโคตรขี้แอกอะป้อมก็ไม่ตี
สนใจเติมสแกงซื้อขุยหลังหูสแกงกดไปที่ใต้ description ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ที่ข้างหลังเป็นส้มพี่
ลงแดง ไอ้
ไว้
ไอ้ โอ้
ไม่ขายพี่เป็นแล้ว
ย
ผมไม่ขายแล้วนะถ้าเป็นงี้
ตำรวจมีคนเล่นมา น้องเหรอน้องเล่นเดี๋ยวปกติอยู่แล้ว
ถ้าเป็นหมานี่ปลาไหลตายเป็น20ตัว แล้วนะ โอ้ยพี่สวยนี่
เอาดีเอาดีเอาดี นี่ขนาดไม่ได้เล่นหมานะ
โอ้มันได้ยากกว่านี้
เอาเรื่องเลย
เอาพี่ชัดดาวมัน
เอาดี
เฮ้ย
เอาดี
อุ้ย
อย่าให้เล่นมานะ
รีเฟกวัยรุ่นว่ะ
อย่าให้เล่นมา
ป้อมกลางแตก
บอกเลยอย่าให้เล่นมา ไม่จำป่วยคงต้องด้วยตรวยตรวยเอาเรื่อง
ตอน อุ้ย
อยากเล่นหมาแม่เล่นหมาไหม
เอาแล้วว่าเอ้ยลุย
ใครเล่นหมาบอกเล่นหมาไหมอยากเล่นหมาไหม
ไม่ได้ ไม่อันนี้ผม
เล่นหมาไหม
ไม่พี่เทน พี่เทน แต่มันทุบเราก่อนว่ะ
โอ้ my god มันล้อป้อมอีกแล้ว
อะไร อะไร ป้อมกู
เออ
เออ
นี่ขนาดยังไม่ได้มานะ
ปลาไหลตายมาทำ
ขนาดยังไม่ได้มานะ ถ้าได้มาแล้วก็นะ เอาเรื่อง โอ้โหหนักแน่นเหลือเกิน
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยโอมาข้าง
สู้ไม่ได้เลย เอามาข้างเอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยขาป้อมเลยเหรอโอ้โห
โอมาข้าง ของจริง
นี่ขนาดไม่ได้เล่นม้านะ ขนาดยังไม่ได้เล่นม้า
นี่ขนาดโอมาเนาะ
เอาเรื่อง
พี่ทำไม
เอาเรื่องจัด ก็ไม่ธรรมดาเว้ย
เล่นมาเราเป็นขนาดนี้ก็เลิกเล่นเลย
ขนาดไม่ได้เล่นม้านะ เฮ้ยสกายฟิกเกอร์ทำไมอ่ะแทงดิแทงโอ้เล่นเวทชนะไปแล้วน้อง เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
อุ้ยเลือดมันฟูเฮ้ย
ที่เรื่องมันฟื้นฟูอะไรขนาดนะ
ตัวบ้าบอคอแตกอะไร เดี๋ยวนะพี่จุ๊บแทงเหรอ
เออกูจุ๊บแทง ล่อมันเลยไปกลัวเฮ้ยกูตายเพราะกูตายแทงเฮ้ยกูตายแทงเฮ้ยกูตายแทงขนาดนี้ไม่เล่นมานะ เกือบแล้ว
โอ้ยแม่ง
ใช่อีลินไหวไหมวะ
พี่ตัดเลือดหน่อยได้ปะพี่ตัดเลือดหน่อยได้ปะ
ตัดเลือดทำไมไม่ต้องตัดหรอก
วันนี้ปลาไหลกับ
ไม่ต้องไปกลัวมันน้อง ไม่ต้องไปกลัวมันนี่
ตอนนี้ผมไม่กลัวมันผมมากลัวพี่เนี่ย
อย่าไปกลัวมัน อย่าไปกลัวมันดี
แม่ง
อย่าไปกลัวมัน
โคตรเหมือนจริงเลยแสดงยังไงให้เหมือนจริงวะ
ใช่แปลว่าเองเคยอ่ะเองเคยอ่ะ
มันเหมือนจริงอะพี่
เคยเหรอ เคยเหรอ เอ้ยไม่ตุยไปเลยไม่ตุย ไม่ชิบหายละชิบหายละเกือบชิบหายของจริง เกือบเฮ้ยมันกดอติยามกดอติแล้วใจเย็นอย่าไปคุยกับมัน ใจเย็นใจเย็นก่อน ใจเย็นใจเย็น
ตีดักหน่อยตีดักหน่อย
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เฮ้ยลิงลิง
ใช่เหรอลิงเล่นลิงเลย โอเค
สนใจว่าเจ๊หน่อยก็ได้มั้งพี่ป่า
หอย หอยโอ้โห เอาเลยโอมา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 เรื่องจัดยืนยืนนี่ขนาดไม่เล่นหมาขนาดไม่ได้เล่นขนาดไม่ได้เล่นหมาขนาดไม่ได้
โอ้โหพี่ ไม่ถึง ตีไปเลยนะ
ขนาดไม่ได้เล่นหมาเออจะตัวแล้วเออเอาดิเอาดิเอาดิเออช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อย
โอ้ยป้อมแหกอีกแล้วเลนล่างก
เฮ้ยเฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ย เฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยูเฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อย
เลนล่างกู
นี่ขนาดไม่ได้เล่นหมานะ
มึงแพ้ป้อมกูเกินไป
ขนาดไม่ได้เล่นหมานะ
ป้อมกูนะเฮ้ย
ขนาดไม่ได้เล่น
มาปิดมาหน่อยพี่
ขนาดไม่ได้เล่น ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็น เอาเรื่อง
โซโลคิว
ขนาดไม่ได้เล่นหมานะ เอาเรื่อง
เออพี่ ขนาดไม่ได้เล่นแล้วเล่นแล้วมันจะขนาดไหนวะ
ฟิกเกอร์เลยเอาเฮ้ยติดคือเอาเรื่อง โอ้ยชีวิตติดคือ ขนาดไม่ได้เล่นม้านะ ขนาดไม่ได้เล่นม้านะเนี่ยนะ ขนาดไม่ได้เล่น โอ้ยกูตะกายยกโอ้โห จุ๊บดูดโยกเฉย ใจเย็นๆดิพี่สกายออกมาไม่ได้ อ้าวเรื่องเอาเรื่องจัดนี่ขนาดไม่ได้เล่นม้านะ นี่ขนาดไม่ได้เล่นม้านะ ถ้าเล่นม้าจะขนาดไหนเนี่ย
เธอร้อนแรงยังกับไฟเยอะ
นี่ขนาดไม่เล่นม้านะ
เหม็นโคตรขี้แอกอะป้อมก็ไม่ตี
เอาเรื่อง
ชนะได้ วะพี่
ชนะ
แล้วชนะได้ไงวะ
พี่ก็เพราะว่าพี่ไม่ได้เล่นม้าไง
เอาตรงๆมา object เราไม่ object เราแทบไม่ได้เลยทั้งเกมได้อยู่สองตัว
ไม่ต้องเอา object เอาชนะเลยอย่าไปคิดเยอะ นี่สองคลิปเลยว่ะ
ตรงนี้นาทีมันไม่ได้สนุก
ในที่สุด เราก็ดาวเท่าเดิม
โอ้ยจะบ้า
เอ้ยที่สองอีกแล้วอ่ะโอ้โหนี่ขนาดไม่ได้เล่นม้านะ เอาเรื่อง
โอ้ย พี่
ขนาดไม่ได้
โคตรดี
เอาเรื่อง
โอ้โห หัวจะปวด
นี่ขนาดไม่ได้เล่นม้านะ อยากเอาเลยอ่ะ หยานแบกใช่อ่ะคนนี้คุณนัทวิลาเหรอนัทวราเหรอเอาเรื่องจัดเลยอ่ะ แต่เล่นม้าจะเก่งกว่านี้นะ